ทุกคนครับ ตอนนี้ผมลงมาด้านล่างทุกคนนะ แล้วผมเจอเหมือน มี ใครไม่รู้นั่งอยู่ตรงซอกหินใต้เพิงหินตรงนั้น ผมกำลังเดินไปหาต้นไม้แม่ตะเคียน แต่ผมกลับเจอ ผมมีคนนั่งอยู่ตรงนั้นทุกคน ทุกคนเจอไหม ตรงต้นไม้ล้มตรงนั้น ทุกคนเจอไหมครับ มีผ้าถุงมีขาคน ขาคนนะที่อยู่ตรงนั้นเจอไหม มีขาคนชัดเจนมากๆครับ ซึ่งผมเองก็เอาตรงก็ระแวงกันนะ ยังไม่ค่อยกล้าไปใกล้เท่าไหร่นะต้องอยู่ไกลซูมกล้องเข้าไป ใครอะ สวัสดีครับพี่ FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผมอยู่กับผมแฝดใหญ่เลยพี่นะ ซึ่งตอนนี้ผมเองก็เดินทางอยู่ในป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วกำลังจะไปหา จุดที่ผมเคยเจอ แม่ตะเคียนทุกคน ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะแล้วก็ ผมตั้งใจจะมา กราบไหว้ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ที่นั่นนะทุกคน ซึ่งจุดนั้นผมยังไม่เคยเจอนะ ไม่เคยเจอ ตัวแม่ตะเคียนแบบจริงๆจังเหมือนตอนที่เคยไปเจอฝั่งนู้น แต่ก็มีชาวบ้านมากมาย ลือกันแบบว่าเจอแม่ตะเคียนตรงนั้น แล้วก็ท่านก็แบบ ให้โชคให้ลาภชาวบ้านนะ คนที่เป็นแบบ หวังดีกับเขา เขาก็ให้โชคให้ลาภทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะมีบุญได้เจอแบบนั้นหรือเปล่า แต่จะลองไปดูเผื่อผมได้เจอ แม่ตะเคียนอย่างที่ชาวบ้านเจอบ้างทุกคนนะ ถ้าไงก็ฝากพี่ FC นะผม ถ้าใครชอบเรื่องของตัวเลขต่างหรือว่าเรื่องโชคลาภ ดูคลิปนี้อย่ากดข้ามโฆษณานะ จะพาพี่ทุกคนไปรับโชคด้วยกันนะ ได้ก็ได้ด้วยกัน ไม่ได้ก็ไม่ได้ด้วยกันแค่นั้นเองทุกคนนะ ก็ฝากพี่ FC นะครับผม เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทีนะทุกคน แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook พี่แฝดพาไปเรื่อยเพจใหม่ทีครับผมผู้ติดตามประมาณ16,000คนนะ ประมาณ16,000คน ก็ฝากติดตามนะครับผมนะเพจใหม่เพจ Facebook แล้วก็ฝากติดตามพี่แฝด V2 YouTube ด้วยนะทุกคนนะ YouTube พี่แฝด V2 ก็ฝากติดตามทีนะทุกคน โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เราเดินทางไปหาต้นแม่ตะเคียนกันดีกว่าทุกคน let's go ครับทุกคน ก็เริ่มเดินทางทุกคนนะ ก็อย่างที่บอกช่วงเนี้ย อากาศดีขึ้นละทุกคน ฝนไม่ตกละ เพราะว่าน่าจะหมดช่วงฤดูพายุไปแล้ว เพราะว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงหน้าเห็ดนะ ถ้าแดดออกอย่างนี้จะมีพวกเห็ดโคนเริ่มขึ้นแล้วแต่ผมก็แปลกนะเป็นคนที่หาเห็ดโคนไม่ค่อยเจอพี่ ก็พยายามหาเหมือนคนอื่นนะ ผมไม่รู้คนอื่นเขามีที่เก่ากันหรือว่า เขาไปหาที่ที่เขาเคยหากัน หรือเปล่า เจอกันจังเลยทุกคนน้องเบสเนี่ยเจอบ่อยมาก แต่ผมเองก็ไม่ค่อยได้เจอทุกคนนะ หาเห็ดโคนไม่เจอเป็นคนอื่นเขาเลยทุกคนไม่รู้เป็นอะไรนะ สงสัย อย่างเราทำได้แค่ได้ต้องซื้อกินหรือเปล่า ซื้อเห็ดโคนกิน โลนึงก็แพงเอาเรื่องคนนะ300-400โอเค เจอ ฟุกเจอเห็ดโคนสัก 10-20 โล <laughs> แต่ว่าฟุกทุกคนนะ ได้ยินเสียงนกกันไหม อากาศก็ดีนะทุกคนนะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ถึงจะมีแดดก็ตามในป่ามันร่มรื่นแล้วมันเย็นนะทุกคน มันออกเย็นๆแต่ไม่ค่อยร้อนเหมือนข้างนอกนะทุกคน แต่พวกแมลงยุงจะเยอะหน่อย โอเค หาจุดนั่งพักสักหน่อยทุกคนรู้สึกเริ่มหอบละ ใช่ไม่มีพวกชาวบ้านมาเห็ดแถวนี้บ้างเหรอ เงียบจัง หรือว่าที่นี่เห็ดยังไม่ขึ้นหรือเปล่า มีเสียงคนตะโกนเรียกกันเลย ได้ยินไหม มีคนตะโกนเรียกกัน ไม่รู้เป็นข้างหน้าหรือเปล่า รอยก่อไฟ พี่ นี่มันเห็ดไผ่ลวกทุกคนอันนี้อร่อยนะทุกคนบอกเลยเนี่ย กินได้ หอมมากหอมมันเห็ดนางฟ้านะเอาไปทอดน้ำมันหอยอร่อยมากๆแต่ผมกินบ่อยแล้วคนนะมันหาง่ายไม่เหมือนพวกเห็ดโคน ต้นไทรหรือเปล่าเนี่ย น่าเป็นต้นไทร เสียงนก มีบ้างนะแต่ว่าไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ ตรงนี้มีเส้นทางไปไหนทุกที่หนึ่งทุกคนเป็นเส้นทางเหมือนกันนะ เริ่มได้ยินเสียงน้ำชัดเจนแล้วทุกคน ต้นตะเคียนต้นนี้ถ้ามองจากข้างบนจะมองเห็นนะทุกคนนะ จะมองเห็นเลย น่าใกล้ถึงแล้วทุกคน น่าใกล้ถึงแล้ว ผมเจอแล้ว พี่ เจอไหม ต้นนี้เลยครับผมต้องไปข้างล่างนะ ต้องไปข้างล่างพี่ถึงจะไปถึงตอนนี้ผมอยู่ด้านบนหน้าผาอยู่ ก็สูงนะ อยู่ต้นนี้เลย ใช่ไหมเนี่ยต้นตะเคียน โอ้ยท้องฟ้าโปร่งดีมากเลยอะ เดี๋ยวขอนั่งพักตรงนี้ก่อนแล้วกันเราไปกันต่อ พักสักแป๊บนึงก่อนทุกคน ทุกคนครับ ผมนั่งพักอยู่ผมเจอมันหลุมอะไรสักอย่างแล้วก็เข้ามาดูใกล้ๆเหมือนเป็น ไข่ ไม่รู้เป็นไข่พวกกิ้งก่าหรือว่าไข่อะไรทุกคนนะ อยู่เรียงกันประมาณ6ฟองทุกคนนะ เหมือนจะขุดหลุมแต่ยังไม่เสร็จหรือเปล่าฝั่งยังไม่เสร็จเลยนะเจอคนแล้วตกใจหรือเปล่าทุกคน น่าเป็นไข่กิ้งก่านะผมว่านะ อยู่ใต้ดินอย่างนี้อยู่ใต้ดินนี้เลยทุกคนเจอปะ6ฟองนะ อยู่ใต้พื้นดินนี้เลย ขุดหลุมลึกเหมือนกันนะทุกคนนะ น่าเป็นพวกกิ้งก่าไม่ก็งูเขียวหรือเปล่า แต่งูเขียวไม่น่าฝังอยู่ใต้ดินนะ6ฟองนะคน ฟองเล็กนี้เป็นพวกกิ้งก่ามากกว่านะ ผมว่านะ ก็ถือเป็นความธรรมชาตินะแล้วก็ดีใจที่มาเจอทุกคน6ฟองนะพี่ใครชอบเลขต่างๆนี่ยังไม่ทันถึงไหนก็ได้เจอ ไข่6ฟองละ นะ ก็ไม่อยากจะทำอะไรให้แม่เขามาทำจัดการต่อนะ เดินทางกันต่อทุกคนนั่งพักกันละ ได้เจออะไรตื่นเต้นตื่นเต้นดีใจมากพี่ ไปกันต่อครับผม เดี๋ยวผมกำลังจะหาทาง ลงไปหาต้นไม้ต้นตะเคียนต้นนั้นทุกคนนะ ค่อนข้างจะรกพอสมควรทุกคนเพราะว่า ก็คงไม่ค่อยมีคนมาทางนี้เท่าไหร่นะ คิดดูว่าจะลงทางไหนดีนะ มันรกมากๆนะ อุ๊ย เชี่ย พี่ งู ตกใจหมดเลย ไปแล้ววะ เกือบแล้วผม หันหน้ามาเจอคือตกใจนะทุกคน เจอไหมเจอไหมนะ ไม่พูดเล่นทุกคนงู เจอไหม ชูหัวนะเจอ ไม่เป็นงูอะไรทุกคนนะมองระยะไกล ทุกคนคิดว่างูอะไรงู อะไรอะ เจอทั้งไข่เจอทั้งงูนะ เมื่อกี้ก็ไปเจอไข่นะทุกคนนี้ไม่รู้ว่าเป็น ถ้าคนคิดจะตีเป็นเลขก็แล้วแต่สะดวกครับผม เมื่อกี้ผมเจอไข่มันเป็นไข่กิ้งก่า6 ฟองอะ อยู่ในหลุมแล้วก็ อันนี้จะเจองูอีก ทุกคนเจอไหมนะ ตรงหินนะ โอ้ตกใจเดินขึ้นมาเจองูกำลังเลื้อยเลย ชัดเจนไหมครับพี่ ตกใจนะทุกคนตัวเดียวตัวไม่ใหญ่เหมือนกันผมสติแตกนะ ไปกันต่อทุกคน เฮ้ยงูอะไรกันแน่วะ มันแผ่แม่เบี้ยเหรองูเห่าเหรอ เข้าใจไหม มันจะแผ่แม่เบี้ยป่ะนะ มันบานออกไงทุกคนงูเห่าปะ ดูใกล้ผมอยากรู้ว่าเป็นงูเห่าหรือเปล่า ถ้าเป็นงูเห่าแปลว่าผมรอดจากงูพิษเดี๋ยวทุกคน เพราะเมื่อกี้ผมเจอเป็น ไข่กิ้งก่านี่มันเจองูอีกโอ้โห งูเห่าป่ะทุกคน มันจะแผ่แม่เบี้ยได้ป่ะนะ ชัดไหมพี่ชัดไหมนะ ชูคอนะ ไปแล้ว อุ้ย อยู่ใต้หินแน่เลยทุกคน โอ้ตกใจหมดเลย ก็ต่างคนต่างอยู่ทุกคนนะเรา ไม่อยากจะเจอเขาหรอกแต่ว่า เป็นที่ของเขา เรามาที่ของเขาเราต้องเจอเขาทุกคนปกตินะ ผมไม่เจอปุ๊บรีบวิ่งนะรีบวิ่งขึ้นมาข้างบนเพราะว่า กลัวพวกงูแบบมีพิษอย่างเงี้ยอันตรายพี่ ไป ไปกันต่อทุกคน ทุกคนครับ ตอนนี้ผมลงมาด้านล่างทุกคนนะ แล้วผมเจอเหมือน มี ใครไม่รู้นั่งอยู่ตรงซอกหินใต้เพิงหินตรงนั้น ผมกำลังเดินไปหาต้นไม้แม่ตะเคียนแต่ผมกลับเจอเหมือนมีคนนั่งอยู่ตรงนั้นทุกคนเจอไหม ตรงต้นไม้ล้มตรงนั้นทุกคนเจอไหมครับ มีผ้าถุงมีขาคน นะที่อยู่ตรงนั้นเจอไหม มีขาคนชัดเจนมากๆครับ ซึ่งผมเองก็เอาตรงก็ระแวงกันนะ ยังไม่ค่อยกล้าไปใกล้เท่าไหร่นะต้องอยู่ไกลซูมกล้องเข้าไป ใครอะ เชื่อว่าเขายังมีชีวิตอยู่นะเพราะเขาขยับเขยื้อนตัวอยู่ ต้นไม้ต้นนี้ก็ล้มตรงนี้ ผ้าถุงสีออกดำๆดำๆเขียวนะทุกคนนะแล้วก็มีเหมือนเป็น ผ้าสบายสีขาวถ้ามองจากตาเปล่าตอนเนี้ย ไม่รู้ในกล้องชัดแค่ไหนแต่ว่าในตาเปล่าผมเห็นเป็นผ้าสบายสีขาว หรือเป็นแม่ตะเคียนที่ชาวบ้านเจอกัน ผมยาวมากทุกคน อยู่แถวนี้เหรอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครวะ ทำไมเขามานั่งกันนะ สวัสดี สวัสดีครับแม่นาง นั่งนิ่งเลยทุกคนเหมือนเขานั่งสมาธิอยู่อ่ะ สวัสดีครับแม่นาง ผู้หญิงผู้ชายยังไม่รู้นะแต่ผมยาวมาก แล้วก็ใส่ผ้าถุง สวัสดีครับแม่นาง เขายังมีชีวิตอยู่ทุกคนเขาขยับเขยื้อนตัวอยู่ นี่เป็นที่อยู่เขาเหรอ เป็นใต้เพิงหินทุกคน แม่นางสวัสดีครับ มีติดน้ำด้วยคนนะ ใครกันแน่ ลงมาประมาณสัก200 เมตรจะถึงจุดที่เป็นต้นตะเคียนแล้วแต่ผมกลับมาเจอหญิงคนนี้ก่อนนะ ก็เลยคิดว่าเป็นหญิงสาว หรือว่าเป็นคนที่ไปอยู่ต้นตะเคียนมาอยู่นี่หรือเปล่า แม่นาง แม่นางเป็นใครครับ ผมไม่ค่อยกล้าเข้าไปใกล้นะทุกคนมองตรงเพราะว่าทางข้ามมาข้ามลำบากมากไง มีแต่น้ำนะ ถ้าผมไม่เจอเขาผมยังกล้าเข้าไปอยู่แต่ว่าเจอเขาปุ๊บผมไม่กล้าเข้าไปต่อนะทุกคน น้ำไหลจากใต้หินด้วยว่ะทุกคน เจอไหม สวยมากเลยอะ ทุกคน ก็มีความ เรียกว่า ลึกลับนะ ผมก็ไม่กล้าเข้าไป เขาก็ไม่ขยับเขยื้อนออกมาเลย ไม่ออกมาให้ผม ได้พูดได้คุยหรือว่าได้รู้จักเขาเลย จะเข้าไปก็ไม่ได้ จะอยู่ต่อก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เอาเป็นว่าผมขอดูสถานการณ์ก่อนถ้าเขาขยับเขยื้อนตัวเขาออกมาข้างนอก ผมจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเขาอยู่เฉยๆไม่ขยับไปไหนเลยผมก็จบคลิปแค่นี้เพราะว่า ถ้าอยู่อย่างนี้ผมก็ไม่มีประโยชน์อะไรเสียเวลาเปล่านะ อาจจะเป็นแม่ตะเคียนที่ผู้คนเจอก็ได้ทุกคน ตรงนี้นะ ก็ตามนี้ทุกคน